สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องติ๋วจะพามาชมสวนทุเรียนค่ะ เดี๋ยวก็จะพาย่างข้ามคลองน้ำไปก่อน ข้ามไปแล้วค่ะ ก็จะมาพ้อกับต้นบักทุเรียนที่กำลังปลูกใหม่ค่ะ อันนี้ปลูกได้ประมาณ 1 เดือนแล้วค่ะ ก็มาชมพัฒนาการของต้นทุเรียนกันค่ะ ต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ก็ปลูกไว้ตามร่องน้ำเนี่ยค่ะ ร่องน้ำคูน้ำ ภาพอาจจะมืดจักหน่อยค่ะ เพราะว่าพายุเข้าเนาะ พายุเข้า ฝนก็กำลังตก ฤดูฝนค่ะ อาจจะพาเดินชมบริเวณรอบๆ มีต้นบักทุเรียนน้อย ต้นบักทุเรียนใหญ่ ปะปนกันไป ชมสวนตอนเย็นๆ ค่ะ ภายในบริเวณรอบๆ ก็จะมีต้นบักทุเรียน ต้นบักพร้าว ต้นบักส้มโอ ในหนองน้ำนี่ก็จะปล่อยปลาพร้อมค่ะ ปลาก็มีหลายชนิด ปลาตะเพียน ปลาขาว ปลาข่อ ก็จะมาชมบักทุเรียนต่อค่ะ บักทุเรียนที่เฮาปลูกไว้ ได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ บ่แม่นปลูกเองค่ะ พ่อเพิ่นปลูกไว้ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้ว น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ ก็จะย่างไปชมอีก ก็จะไปพ้อต้นหมากละมุด ต้นหมากละมุด ต้นหมากทุเรียนที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็กำลังแตกยอดงาม ตอนนี้ก็จะเริ่มเอาปุ๋ยมาใส่ให้แล้วค่ะ บางต้นก็ยังบ่ทันได้ออกยอด บางต้นก็ออกยอดแล้ว ก็จะเดินข้ามสะพานไปชมอีกสวน เดินไปเดินไป ไปชมอีกสวนก็มาพ้อกับ อันนี้ก็จะเป็นไฮ่นาพ่อเพิ่นได้เผา ตัดแล้วก็เผาค่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดยาก มันหญ้าหลาย รถไถปั่นบ่ได้ก็ต้องตัดแล้วก็เผาซะก่อน ก่อนที่สิทำนา มาพบกับต้นหมากละมุด ต้นหมากละมุด ต้นบักพร้าวก็กำลังงาม ปลูกไว้ตามคันนาแบบนี้ล่ะค่ะ อู้ ต้นนี้งามคัก กำลังป่งยอดได้สวยงาม ต้นบักพร้าวก็กำลังเป็นหมาก อู้ย เบิ่งแหน่ค่ะ ฟ้ามืด ฟ้ามัวมาแล้ว ฝนก็กำลังจะตกแล้ว เอ้า อ้ายเพิ่นย่างไปหยังน้อ อันนี้ต้นบักทุเรียนก็กำลังใหญ่ได้ 3 ปีแล้วค่ะ เข้าปีที่ 3 แล้ว ปีที่ 3 กว่าแล้ว ก็ปลูกไว้ ต้นใดตายก็ปลูก ต้นใดบ่ตายก็ดูแลไปค่ะ บรรยากาศเย็นๆ ตอนแลงๆ อู้ ต้นบักฮุ่งก็มีค่ะ ต้นบักฮุ่ง ต้นบักสีดา ต้นหมากฝรั่ง อ้าว มาพ้อกับต้นนี้ ต้นทุเรียนต้นนี้ งามคักค่ะ อ้ายเพิ่นก็พาชมใบมัน ทางพี้ยอดใหญ่ๆ ว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่า ทางที่ได้รับแสงแดดทางทิศตะวันออก แต่ว่าทางนี้จะเป็นใบน้อยๆ แหน่จักหน่อย ทางนี้เป็นใบน้อยๆ แหน่จักหน่อยก็งามค่ะ ตอนนี้ก็ได้แทงยอดออกมา มันเป็นหน้าฝน แทงยอดออกมาแล้ว บริเวณใต้ต้นก็จะรักษาความสะอาด ตัดหญ้าให้สั้นๆ เพื่อว่าบ่ให้วัชพืชแย่งอาหารของต้นบักทุเรียนไป ต้นนี้ก็สวยงามค่ะ ต้นใหญ่กว่าหมู่ กิ่งก้านก็ใหญ่ อ้าว จะพาข้ามคลองน้ำ โอ้ย มันตก มันมีน้ำ เอา ลัดเดินไป ขี้คร้านข้ามไปพุ้น ย่างลัดลงนี่เลยค่ะ นี่ก็จะมาพ้อต้นบักฮุ่ง ต้นบักทุเรียน ชมไปเรื่อยๆ ตามบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเฮาตอนแลงๆ ค่ะ อันนี้ก็จะอีกต้นหนึ่ง ปลูกแซมกับต้นบักฮุ่งไป ต้นบักพร้าว ผักคันจองค่ะ ผักคันจองก็มี เอาไว้สิใส่ตำบักหุ่ง อยู่ในนี้ก็มีปลาเล็กปลาน้อย เอาเลี้ยงไว้ตามธรรมชาติ ให้มันกินสาหลอกสาหร่ายไปค่ะ มื้อนี้น้องติ๋วก็จะพามาชมบรรยากาศตอนแลงๆ ของอีสานบ้านนาของเฮาค่ะ กำลังน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ โอ้ มาพบกับต้นทุเรียนต้นนี้ก็งามคือกันค่ะ พาชมไปเรื่อยๆ ค่ะ โอ้ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สวยคือกัน ได้แต่งกิ่งแล้ว โอ้ ยอดน้อยหลายค่ะต้นนี้ หลายหลาย โอ้ ต้นนี้ก็สวยงาม ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยงามคือกัน ต้นบักทุเรียนใบกำลังเหลี่ยม ปาดลำต้น ลำต้นคือใหญ่แท้ต้นนี้ ใบก็เขียวงาม ก้านก็กำลังแตกออกมาค่ะ อันที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็จะเป็นสวนบักส้มโอพร้อมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่ง ก็งามคือกัน นี่เป็นสวนบักส้มโอค่ะ บักส้มโอบ้านเฮาพันธุ์ทองดี รสชาติหวาน ปลูกแซมกับสวนทุเรียน ต้นนี้ก็สวยงามคือกันค่ะ โอ้ย ยอดกำลังสูง กำลังพุ่งแทงขึ้นไปบนท้องฟ้า ลำต้นก็กำลังใหญ่ เอา รอเบิ่งอีกค่ะ อีก 2-3 ปีสิได้หมากบ่ ตอนนี้ก็บำรุงลำต้น บำรุงกิ่งก้าน ให้มันมีธาตุอาหารพอที่สิออกหมากออกผล จะลองเฮ็ดให้มันได้หมากได้ผลเบิ่งค่ะ ถุงอันสีขาวๆ ก็จะเป็นขี้งัวค่ะ เอามาไว้ถ้าใส่บริเวณรอบๆ ตอนแลงๆ สวยงามค่ะ ฝนก็จะเริ่มตกมาแล้ว น้องติ๋วก็จะถ่ายทำให้เบิ่งบรรยากาศสวนทุเรียนยามฝนค่ะ